สวัสดีครับ ผมเฉลิมพลสิทธิรักษาสุขตัวแทนของศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
สวัสดีครับผมนิวัฒน์มังกกิรีครับอ่ามขรุ่นยี่ห้าครับ
ในนามของศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์ขอนแก่นเนี่ยเข้ามาร่วมโครงการนี้ในนาม เป็นผู้สนับสนุนจากหน่วยงานหลักก็คือมหาวิทยาลัยราชมงคล เทคโนโลยีราชมงคลอีสานจังหวัดนครราชสีมากับกองทัพภาคที่สองซึ่งหัวข้อที่รับผิดชอบ เป็นส่วนของนวัตกรรมการป้องกัน ภัยแล้งและการกักเก็บน้ำไว้ใช้นะครับ <coughs> โดยชื่อโครงการเนี่ยคือเรียกง่ายๆภาษาชาวบ้านคือฝายน้ำล้นแต่ฝายของเราเนี่ยเป็นฝายที่ ทำจาก ธรรมชาติซึ่งประกอบด้วยหนึ่ง นะฮะ ดินเดิมในพื้นที่เลยโดยไม่ต้องปรุงแต่งอะไรทั้งสิ้นสอง ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ประเภทหนึ่ง สามน้ำยางพาราสดที่มีค่าเนื้อยางไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากเกษตรกรภายในประเทศนะครับซื้อขายผ่านสหกรณ์ตามนโยบายของรัฐบาล สี่ สารผสมเพิ่มซึ่งเป็นสารเคมีที่เป็นนวัตกรรมงานวิจัยของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศาสตรคุณเดชพันธ์คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะครับ หลักการง่ายๆแบบภาษาชาวบ้านคือ ทำดินเดิมบริเวณที่จะมีการก่อสร้าง เปลี่ยนรูปทางกายภาพให้เป็นหิน และมีคุณสมบัติคือป้องกันการ ซึมผ่านของน้ำกรณีมีน้ำล้นนะฮะและมีความยืดหยุ่นต่อการ น้ำแล้งและแห้งด้วยนะฮะโอเค นี่ก็คือส่วนของของของหน้างานที่ ส่วนที่ฝายน้ำล้นมาจากฝั่งฝั่งนู้นนะฮะเนี่ยนี่คือทางน้องๆทหารเนี่ยจากกองทัพภาคที่สองเนี่ยมาช่วยตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่ว่าหลังจากเราผสมเรียบร้อยแล้วเนาะผสมคือตัวนี้ ในถังเนี่ยประกอบด้วยน้ำยางพาราสด น้ำเปล่า สารเคมีหรือสารผสมเพิ่มซึ่งเป็นนวัตกรรมของ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศาสตรคุณเดชพันธ์นะครับตัวนี้เป็นองค์ประกอบหลัก และที่ขาดไม่ได้ก็คือดิน ดินเนี่ยเราไม่ต้องซื้อดินเพิ่มไม่ต้องซื้อมาจากส่วนใช้ดินตัวเดิมโดยการเอามา mix กับปูนเราจะเห็นร่องรอยของปูนนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยก็เอาสารตัวนี้ไปผสม อืมแล้วก็เกิดจากการ mix เขาเรียกว่าผสมเปียก หลังจากนั้นก็จะใช้แรงคนเนื่องจากว่าตัวนี้มันเป็น slope มันไม่มีเครื่องจักรที่จะไปบดทับเหมือนทำงานถนนเลยต้องใช้แรงงานคนเนี่ยเพื่อเพื่อให้มันคลุกเคล้ากัน โดยโดยหลักทางวิศวะนี่คือหนึ่ง มีความยืดหยุ่นสูงไม่ว่าจะน้ำน้ำขังหรือน้ำไม่ขังสองเอ่อน้ำไม่สามารถซึมผ่านได้เนื่องจากมี ส่วนผสมของยางพารานะครับ สาม ปัญหาคือตัวตัว slope เนี่ยเราไม่เราไม่มีเครื่องจักร
ผมจะไปถ่าย
ที่ที่จะทำให้มันผิวเรียบ
ไม่หลบไปบอกว่าผมอยู่ศาลาเขา
เราก็เลยต้องใช้เป็นแรงงานคน
เขาเจ็บ
นะฮะเนี่ย ผิวเนี่ยผิวสัมผัสเนี่ยอาจจะไม่สวยงามนะครับ แต่ว่า เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการออกแบบแน่นอน คือกักเก็บน้ำไว้ได้ นะครับ โอเค
คนี้คนี้ ครับเดี๋ยวผมสัมภาษณ์ในส่วนของทหารนะครับ อ่าท่าน ผู้กองครับผู้กองเฟิร์สนะครับผู้กองเฟิร์ส <laughs> อันนี้ในส่วนของอ่ากองทัพภาคที่สองนะครับ ได้มาอ่าทั้งกำลังพลแล้วก็ในส่วนของเครื่องจักรนะครับครับท่านท่านเชิญเชิญครับท่านแนะนำตัวหน่อยครับท่าน
อ้าวอ๋อ
ครับ
ครับ ครับร้อยเอกอภิพัฒน์แก้วคำโพครับ เอ่อตำแหน่งผู้บังคับกองร้อยทหารช่างสนามที่หนึ่งกองพันทหารช่างที่สองเลยทหารช่างที่สองครับ
ครับครับผมวันนี้มาอ่าสนับสนุนโครงการ ในส่วนของโคกหนองนา ยี่สิบสาม ไร่นะครับ ที่จะร่วมในงานวันดินโลกครับครับ ในส่วนของกองทัพที่สองมีมาร่วมในส่วนทั้งกำลังพลแล้วก็ส่วนไหนบ้างครับครับผม
ครับก็หลักๆก็จะเป็นแค่ส่วนกำลังพลกับยุทโธปกรณ์ครับ ครับสายช่างของเรานะครับ เอา มาสนับสนุน ในการดำเนินกรรมวิธีสร้างฝายตัวนี้นะครับขึ้นมา
ครับผม